สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Like สาระนะครับ รายการดีๆที่นำเสนอเรื่องราวหลากหลายสาระความรู้ควบคู่ความบันเทิงที่หลายหลาก ซึ่งเรารับรองว่าคุณต้องกดไลค์นะครับแหมเมื่อวานนี้
ไลน์นะครับโอ้โหเสียงเข้มจังค่ะ
เมื่อวานนี้พาไปบินแล้ว
เออพาไปบินวันนี้พาไปนอน
พาไปบินมา วันนี้พาไปนอนนะฮะก็
อืมอีกวันพาไปกิน
จ้ะ
พาไปเที่ยว
อืมนะ
อืม
กินอะไรไม่รู้นะฮะวันพุธไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
เออไม่รู้เหมือนกัน เอาวันนี้ก่อนละกันนะคะ วันนี้ค่ะสำหรับใครนะที่ชื่นชอบในการไปเที่ยวบางคนเนี่ยเขาเน้นเรื่องของโรงแรมเป็นหลัก
ครับ อ่า
อืมจะอะไรก็แล้วแต่ฉันแบบ
ต้อง ต้องนอนดีนอนหรูนอ่นสบายอาหารอร่อยนะฮะ
ใช ถูกต้องค่ะต้องครบครันและบางคนเขาก็มีอีกนะว่าชอบนอนแบบเป็นตึกๆขอห้องหรูๆหรือว่าชอบนอนแบบเป็นพวกบ้านหลังๆอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่แล้วค่ะ
อ่า รีสอร์ท อ่าบังกะโลประมาณนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยโรงแรมในบ้านเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพหรือในตามต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็ ติดอันดับต้นๆเยอะมากเลยนะฮะในเรื่องของในแง่ของความสวยงาม
อืม
ในแง่ของคุณภาพในการบริการต่างๆวันนี้ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของทิวทัศน์และความสวยงามของบรรยากาศในบริเวณเหล่านั้นด้วย
อ่าถูกต้องเลยนะคะวันนี้ค่ะไปติดตามกันดีกว่าว่าสิบอันดับนะคะจะมีที่ไหนบ้าง
มีไทยหรือเปล่าเนี่ย
เออมีไทยหรือเปล่าแล้วมีที่ไหนที่คุณเออฉันเคยไปมาแล้วฉันติดอันดับนะเนี่ยอ่าต้องติดตามกันให้ดีนะคะ
เคยไปมาแล้วนะฮะอ่านะฮะ ไปดูกันนะครับ
ในช่วงหน้าค่ะ